ขอเจ้าฟ้าผู้ทรงธรรม ทรงดำเนินรอยตามพระบิดา จึงประทานโครงการมากมาย เพราะพระทัยมีแต่ปวงประชา พระจริย
สรุปการดำเนินงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สีม่วงในใจพสกนิกร
ทรงพระกรุณาพระราชทาน พระราชดำริให้คณะกรรมการนำไปพิจารณาริเริ่มดำเนินการนำร่องในประเทศไทย คราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเยอรมนี เมื่อปีพ.ศ. 2552 ซึ่งที่มาของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มาจากการประเมินผลนานาของโครงการพิซซ่า พบว่าความรู้และทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กไทย ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย นำแนวคิดโครงการมาพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ประสบความสำเร็จ และได้นำแนวคิดสู่ระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 มีโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษารุ่นที่ 1 มีจำนวน 20 โรงเรียน รุ่นที่ 2 มีจำนวน 20 โรงเรียน รวมทั้งหมดจำนวน 40 โรงเรียน มีการดำเนินการดังนี้ ผู้รับผิดชอบโครงการและเป็นผู้นำเครือข่ายท้องถิ่น นางสาวลัดดาวัลย์คำเขียน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ วิทยากรเครือข่ายท้องถิ่น นางอรหทัยจันแจ่ม ครูโรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า และนางกุสุมาบุญทัน ครูโรงเรียนบ้านเข็กน้อย ในการเข้าร่วมการอบรม และนำความรู้มาขยายผลให้กับครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นป.1 ถึงป.3 โดยมีการจัดอบรมขยายผลกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยจำนวน 16 กิจกรรม และกิจกรรมการสืบเสาะอิสระ ใช้วัฏจักรการสืบเสาะ 6 ขั้น มีโรงเรียนผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษาจำนวน 20 โรงเรียน เข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2565 ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนในโครงการรุ่นที่ 2 มีจำนวน 20 โรงเรียน สำนักงานเขตได้ดำเนินการอบรม ขยายผลการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และกิจกรรมการสืบเสาะอิสระ ให้กับครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ชั้นป.1 ถึงป.3 และได้มีการนิเทศ ติดตามหนุนเสริมให้คำปรึกษา และนำการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมการสืบเสาะอิสระ และมีโรงเรียนในรุ่นที่ 2 ขอรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษาจำนวน 20 โรงเรียน เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้เด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับกิจกรรมการทดลองพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพ ตามวิสัยทัศน์ของโครงการ Questioning Inquiring Shaping the Future